สวัสดีครับ วันนี้เมนูจากสาระรวยบายชายแห่งกล้องนะครับ จะเป็นเมนูที่เก็บตกจากการต้มกระเพาะหมูครั้งที่แล้วนะครับ โดยเราจะทำเป็น กระเพาะหมู ต้มเกียมฉ่ายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำนะครับ เมนูเก็บตกจากครั้งที่แล้วนะครับ กระเพาะหมูที่เราได้ทำไว้ยังมี อีกหลายชิ้นนะฮะ เราก็เลยจะมาทำเป็นเมนู เกียมไฉ่ต้มกระเพาะหมูนะครับ เดี๋ยวไปเจอที่เตานะครับ เอาเกียมไฉ่มาใส่ในหม้อที่เราจะต้มนะครับ พร้อมน้ำเกียมไฉ่ แล้วเราก็ เปิดไฟนะครับ ต้มให้เดือด เมนูนี้ง่ายครับ เครื่องปรุงไม่เยอะ ใส่ผงปรุงรสไปนะครับสำหรับต้ม พอประมาณนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ความเค็ม จะได้จากเกลือนะครับ ใส่ไปไม่ต้องเยอะนะครับเดี๋ยวจะเค็มไป ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ โอเค เมื่อน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่กระเพาะที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอเดือดกันนะครับ เริ่มเดือดแล้วนะครับ แล้วเราก็จะใส่กระเพาะที่เราเตรียมไว้ลงไป ต้มอีกสักพักนะครับ ให้เกียมไฉ่มันนิ่ม แล้วก็ รสชาติจากกระเพาะลงไปในน้ำซุปนะครับ ระหว่างนั้นเราก็จะมาชิม ว่ารสชาติที่เราต้องการมันขาดรสอะไร เราก็จะเติมไปนะครับ อร่อยมาก โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเสิร์ฟนะครับ เดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ เดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วก็เทใส่ชามนะครับ โอเคครับ ครับผมเราจะปรุงโดยเราจะมาใส่กระเทียมเจียวนะครับ ที่เราเจียวเก็บไว้ <coughs> นี่กันนะครับ แล้วก็ตามด้วยขึ้นช่ายโรยหน้า นะครับ แบบนี้นะครับ ใส่ไม่หมด เดี๋ยวไปเจอที่โต๊ะนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูนี้ รสชาติเป็นไงเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ นี่นะครับกระเทียมเจียวกับ ขึ้นฉ่ายที่เราใส่เพื่อเพิ่มความหอมให้น้ำซุปนะครับ อร่อยมากเลยครับ ทำง่ายๆครับเพราะว่าเราใช้วัตถุดิบจากกระเพาะหมูที่เราต้มครั้งที่แล้วนะครับ มีเมนูใหม่ๆจะแนะนำเข้าไปโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ